สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ขอต้อนรับเข้าสู่
บ เซอร์ Channel
Serves Channel วันนี้คือ
เอาละค่ะ
วันเดี๋ยวหยุดกินขนมก่อน
โอ้โห
แต่ว่าวันนี้เราตื่นเต้นเพราะอะไร
วันนี้นะคะเราสามจอเหมือนเดิมนะคะพวกเราก็จะมา reaction นะคะแต่
เอ อ
แต่
ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ได้มา reaction ศิลปินเลยทั้งสิ้น
จริงเหรอ
เรามา reaction อะไร
ไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้อยู่ไม่รู้เฉยเลย
ใช่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติรู้มากเลย
จริง
วันนี้นะคะก็เนื่องจากช่องของเรานะคะครบ 1,000 sub
จริงปะ
มึงหยุดก่อน
อ๋อ
ดีใจมากพี่ดีใจมากคือแบบว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าช่องเล็กๆช่องน้อยของเรา
เออใช่
ใช่
จะเติบโตได้ขนาดนี้
ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนร่วมยินดีกับทุกๆก้าวของเราด้วยนะครับ
เออ
เออ
ใช่เพราะก้าวนี้คือก้าวที่สำคัญนะครับก้าวแรกต้องสำคัญ9 2 18
ก้าวต่อไป
ไม่ใช่ละ93 เราเองอ่ะ3คนอ่ะก็มีบางคลิปที่แบบว่าไปบ้างมาครบบ้างไม่ครบบ้างหรือว่าแบบมีคนอื่นๆเข้ามาในคลิปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมา react กันเลยครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะครับ
เราดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะครับ
มันรู้สึกยังไงหมายถึงว่าแบบ มันเกิดขึ้นอะไรกับจิตใจของเราบ้างนะวันที่
เขินอะปกติไม่เขินนะแต่นี้มันแต่งเต็มแบบเต็มมากๆแล้วก็
เออ เออ
มันต้องไปเจอในที่สาธารณะด้วย
ใช่คราวนี้แต่งเต็มแล้วก็ไป
อ่า
แบบเต็มเวอร์เกินอะ
วัด
ไม่แล้วคนอื่นอะสายตาคนอื่นเขาไม่มองไม่เมิน
มองเขามอง
แล้วเรารู้สึกไง
จังแม่ง <laughs>
หนูมีภารกิจให้ทำ
ผมก็ ไปซื้อไอติมนู่นนี่นะผมก็มุ่งจะทำแต่ภารกิจเลยกูไม่สนใจอะไรแล้ว
เออ
เออก็ได้
<laughs> ขอทำก่อนเถอะไม่คุยอะไรแล้ว <laughs> เขินคนเยอะ
เออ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 ไม่ถ้ามีโอกาสให้ทำอีกครั้งหนึ่งจะทำไหม
ไม่ทำ <laughs> พอแล้ว
ว่าเอางี้ไหม
ทีนึง
ให้เจมเป็นผู้หญิงแล้วจูนเป็นผู้ชาย
ก็ไม่ยากหนูแต่งได้แต่งผู้ชายได้
แต่งชาย แต่งชาย
หนูแต่งได้
<laughs>
ผู้หญิง
ไม่ยากโอเคหนูโอเค
คอมเมนต์มานะคะถ้าเกิดใครอยากเห็นแบบว่าการถ่าย
นั่น
แบบสลับร่างนี้เหรอ
คลิป สลับร่างอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบสลับร่าง
กดไลค์ดีกว่ากดไลค์อย่างเดียวพอไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้
แบบนึง
คอมเมนต์เถอะคอมเมนต์เถอะ
ใช้ชีวิตแบบ
<laughs>
พี่เชื่อ
สลับร่างเลยเหรอหนึ่งวันแบบหนึ่งวันเป็น JPY หนึ่งวันเป็นจูนเหรอ
เอา สักแบบเป็นชั่วโมงก็ได้เออ
ครึ่งวัน
เออวันครึ่งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราน่าจะทำอะไรแบบนั้นได้เออแบบสลับร่างกัน
แบบสลับร่างกัน
เป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกกับทาโกยากิที่คุณ
ขอกินหน่อย
ช่วยบรรยายหน่อย
จริงๆก็ไม่ร้อนเท่าร้านหนูนะคะแต่ว่า ชอบอันนี้มากกว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ครีมมี่
ไปเขาเรียกแบบตมอ่ะเราก็ต้องฝึกคำฝึก
เออ ฝึกคำพูด
อะไรไปเราก็กดดันนะผ่านตม
เออ
เออ
อันนี้อยากเล่าคือ
กดดันอ่ะ เราเตรียมมาอย่างดีอะ
เขาเตรียมกันตรงเนี้ยเขาเตรียมตั้งแต่ที่เนี้ยอย่างดีว่าชื่อที่พักชื่ออะไรไปไหนบ้าง
เขาต้องถามตมต้องถาม
กี่วันนู่นน่ะเขาเตรียม
อืม
อย่างดีพูดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาจะถามว่ามาทำอะไร
ไปถึง ไปถึงปุ๊บ
ก็เต็มพาสปอร์ตผ่านเลย
เขาไม่ถาม เขาไม่ถามเลยสักคำ
อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า
แต่ก็เป็นเรื่องดีไงถ้าเขาถามอาจจะแบงก์ก็ได้
เอออาจจะเป็น
เออ
อ่
โง่อะ
ไม่จะบอกว่าที่เขาไม่ถามเพราะว่าเราลงทะเบียนออนไลน์ไป
าใช่ อ่
แล้วมีเอกสารอะไรเรียบร้อยยื่น
เออมีเอกสาร
า
ล่วงหน้าไปแล้ว
อะไรเรียบร้อยแล้ว
ไม่หรอกพี่ว่าด้วยความที่มันไปกลุ่มหลายคนเขาอาจจะ feel แบบโอเคจอยจอยอะไรอย่างงี้เออก็เลิศอยู่นะทาโกยากิไทยกับญี่ปุ่นเหมือนกันไหมของต้นตลับต้น
อืมอืมอืม ใช่
ไม่เหมือน
ตำรับ
อืม
มัน feel
ดีกว่า feeling ดีกว่าเยอะมันจะมีแบบสองแบบแล้วก็แบบ
อ่าอ่า
อ่ะ
มีแบบนิ่ม
คือ แบบ
เออ
แล้วก็มีแบบที่มีข้าวพอง
นี้กับแบบกรอบอะไรเงี้ยแบบเกลือ
อ่ามีใช่เป็น
ที่ไม่ใช่ซอส อะไร
อ่
เกลือ
อย่างเงี้ยเออ
า the best สุดในทริป
ชอบไอติม
ชอบไอติม
ไอติมที่กวาง
แสดงว่าพวกเธอชอบของกิน <laughs> พวกเธอไม่เสพพวกบรรยากาศอะไรบ้างเลยไง
คืออะถ้าพูดถึงบรรยากาศอะชอบอยู่แล้วเพราะว่าไปอยู่นู่นมันเหมือนติดแอร์ตลอดเวลาเราจะแต่งตัวขนาดไหนก็ได้แบบ
เออ อ่า
จะแบบชุดเยอะแค่ไหนก็ได้เราจะยังไงยังไงตัวเราก็จะแบบว่าไม่ได้เหมือนประเทศไทยที่เหงื่อออกอะไรเงี้ย
อ่า ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถึงเราจะแต่งเวอร์ขนาดไหนที่ประเทศเขาก็มีคนแต่งเวอร์กับเรา
ใช่เป็นเรื่องปกติ
เออ
ไม่มีใครเห็นพี่เลยจนกว่าโชว์จะเริ่มแสดง
แต่พี่คนแรกนะ
พี่หมุนแบบนี้ พอหมุนปุ๊บชุดพี่เปลี่ยนเลย
เอ้ย
มึงยังหวังอีก อุตส่าห์กรีดให้อ่ะ อุตส่าห์กรีดให้
พี่ก็เลยนึกถึงพระแม่กาลีเออแล้ว feel นั้นขนลุกนะคะ
อืม
พูดถึงแล้วขนลุกไม่ใช่อะไร
ก็ดูแม่สิแต่งมาเต็มขนาดนั้นอ่ะ
จังหวะ จังหวะที่คิดถึงอ่ะ ก็พูดกับก็พูดยกมือไหว้นะ
อืม
แล้วบอกว่าแม่คะถ้าเกิดสมมติว่าแม่อยากให้หนูแต่งตัวเป็นชุดนี้ชุดนี้นะขอให้หนูเจอแบบสิ่งที่หนูอยากจะหาเป็น prop นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อีเราก็เปิดเลยค่ะ
เออ
ปุ๊บเข้าไปใน Shopee เปิดปุ๊บเด้งขึ้นมาดิฉันก็บอกโอเคฉันต้องจัดละ
ตอนแรกที่เราคุยกันอะเราไม่คิดว่าแม่จะแต่งขนาดนั้นเพราะว่าแค่แจ้งแบบว่าแม่เดี๋ยวเราจะมีแต่งธีมนี้นะตืดๆแล้วแม่ก็แค่เหมือนแบบรับรู้เฉย
เออ ธีมเออ
ขับรถกระบะมาด้วยนะ
ๆเออ
แต่งมาแม่กันขับรถกระบะ
เมื่อตอนเดิน <laughs> ตอนเดินเข้ามาถือไม้เท้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไอ้เหี้ยชุดกู
ไม่ feel พี่อะเชื่อปะคนที่เขาขับสวนกับพี่อะเวลารถมันสวนกันเงี้ย
อืม
อืม
เขามองเว้ย แล้ว feel มันเป็นกระจกคือมันเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
คนขับก็จะชิดกับคนขับอย่างเงี้ยนึกออกปะพอมันสวนกัน
เออเออ เออใช่อย่างงี้อ่า
เขาก็มองพี่ตั้งแต่อย่างนั้นข้างหน้าอย่างเงี้ยจนเขาหันมาอย่างเงี้ย
ใช่
เออนั่นแหละมันผมคลิปแรกเลย ที่ผมขับรถนะชุดไทยอ่ะเหมือนกันเลย
แล้วเขาก็มองต้องมั่นใจอะไร
แน่ๆเขาบอกว่าแน่ๆกูเจอแล้วแน่ๆ
เออ
เป็นงานที่ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนทุ่มเท
ให้เออใช่
ให้ความร่วม
ใช่
ให้ความร่วมมือ
มือดี
ใช่อุ้ยแต่เราได้ตังค์นะคะ
เออ
เพราะว่าเราแต่งเป๊ะไง
ได้หมดได้หมด
ผมก็ได้
ได้หมด
อุ้ยได้อุ้ย
พิศวาสผมพิศวาส
อันนี้แน่นอนพิศวาส
เขาได้ครับพิสดารเหรอโอ้ดีใจก็ได้
อืม
เราได้ทุกคน มูจิของเรานะคะ เพื่อการดูคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราเรา ปาโท
ใน map มันว่าไงอ่ะ
ในแมปมันออกไปแล้วเนี่ย
แทบจะรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดในการทำงานครั้งนี้
อ๋อพี่เห็นอยู่ไปทำอะไรกันมาพี่อะเห็นสถานที่แล้วพี่เลยไม่ไป <laughs> เพราะว่าด้วยอายุอานามแล้วนั้นแล้วก็พื้นที่แล้วนั้น
เฮ้ย ก็จริงก็มันก็หนักจริงมองว่ามันก็หนักจริง
เออ เพราะว่าพี่อะ feel พี่นึกถึงเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
บิ๊กเม t เทนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยแบบว่า
ใช่
จะไปชนะออมแน่เลยฉันแลนนั่งรถเข็นแน่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็จะบอกว่าเทปนี้เราได้ใช้รถไฟฟ้าด้วย
อ่าเป็นการใช้รถไฟฟ้าครั้งแรกที่
เป็นการแบบต้องไปชาร์จรถไฟฟ้า
เดินทางไกล
แบบออกทริปใช่
เดิน
ใช่
ไหมเออ
ทางไกล
ถ้าพูดถึงในมูดดนตรีคือดี
ถ้าพูดดนตรีมันเป็นยังไง
ชอบแต่ว่า ดีอะ
ดีแต่ว่า
แต่ขากลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ คือแบบว่าในส่วนของงานมันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆว่าพี่เห็นคงเห็นคลิปแล้วแต่ว่าในส่วนของการเดินทางมันอาจจะ
ใช่
ดูลำบากดูยากไปหน่อย
ก็ขึ้นไปดูบนเขาอะมันก็ต้องลำบากแหละ
เออ เออแต่ก็เข้าใจเขาไปเอา feel กันไง
ได้เอา feel
เพราะเขาคิด
แต่ตอนเราเดินเข้าอ่ะเราใช้
ตัวและเตรียมใจด้วย
เออ
เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่จะขึ้นไปนั่งแต่ตอนขาออกอ่ะเกือบชั่วโมงครึ่งเดินออกไปอ่ะคน
เออ ทำไมอ่ะ
มันรวมใจกันออกอะครับ
อ๋อ มันเป็น feel แบบเหมือนดูคอนเสิร์ต stage แล้วก็แบบ
ใช่ขนาดเราออกก่อนนะเนี่ยยัง
เหมือนหารถ
ใช่เรา
ไม่ดูวงสุดท้ายอะ
ออกก่อนด้วยนะ
อ๋อดูวงสุดท้ายแบบว่าเหมือนเขาเพิ่งเล่นเลยเหรอ
ใช่เขาเพิ่งขึ้นมาก็เดินออกเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนวงสุดท้ายจบอะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่านะ
<laughs> จนวงสุดท้ายจบอะผมอยู่หน้างานแล้วอะ
ได้ไปอีกก็ไปได้แต่อาจจะต้องเตรียมตัวมากกว่านี้
เฟิร์มแบบเต็มตัว
ใช่ใช่
ต้องแบบมีพัดลมตั้งเยอะ
อาจจะมีเวลาหน่อย
อ่า
ๆสักหลายๆตัวแล้วก็ power bank เยอะ
อาจจะแบบ สัก2 วัน3 คืนเอ้ย3 คืน2 วันเพราะว่าอาจจะไปวันหนึ่งแล้วก็พักก่อน
ๆเออเออใช่ใช่
พักก็คืนแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตแต่นี้เราไปปุ๊บเรากาง
อันนี้มัน ไป
อ่า
เต็นท์เราไปดูคอนเสิร์ตต่อ
อีกวันแล้วก็กลับเลย
แล้วคือผมตื่นตี 3อ่ะผมนอนอีกทีตี
เออ
3อ่ะ
อืม
ก็24 ชั่วโมงไปเลยจุกจุก
เออ
ปารักพ่อไหนก็มาจากตัวละครชื่อว่าเลยาของเรานั่นเองน้องเรยาน้องเรยา
ใช่ ใช่
ฟ้ารักพ่อก็เหมือนเวลาที่เขาแบบว่าไปอ้อนพ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออฟ้ารักพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยมา
เออ
support ที่แบบว่าคอยมา comment กดไลค์กดแชร์กันอะไร
เออ
อืม
อย่างงี้รู้สึกว่าเหมือนทำให้เราแบบอุ๊ยมีเขาเรียกมี feedback จากคนด
อ่าเขาเรียกว่าเป็นแรง
ู เป็นแรงใช่เป็นแรงกระตุ้นให้เราทำคลิปต่อๆไปเนาะ
สนับสนุน เออ ใช่ไหมหรือว่าเราต้องขอบคุณวิญญาณพี่มิกด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่เราต้องขอบคุณพี่มิกด้วย
ใช่ขอบคุณวิญญาณพี่มิกนะคะที่แบบทำให้เราได้เป็นเราทุกวันนี้
ใช่ถ้าพี่มิกออกเพลงอ่ะมันทำให้เรา <laughs> เหมือนแบบว่าทำให้คนรู้จักเราด้วย
<laughs> ใช่ มันถูกจริตแหละ มันถูกจริตกันแหละ ไม่ว่าเราจะเป็นคนทำแล้วไม่ว่าจะเป็นคนดูมันถูกจริตกันหมด เออมีฟ้ารักพ่ออ่ะคือแบบว่ามีคนดู ตอนเออ
ของเราใช่ไหมของการ react ของเราใช่ไหม
ใช่พี่เห็นมันขึ้นแบบ
ณตอนนี้ ใช่
engagement มาเพราะคลิปนี้เลย
ใช่ engagement ขึ้นเพราะคลิปนี้
ใช่ไหม
นะครับ
ใช่
เออ
ณตอนนี้ก็เกือบจะ50,000แล้ว
อ่า
แล้วก็มีคนคอมเมนต์ด้วยว่าแบบเออช่องเราแบบ
react
react
react แบบ
มันเล
เลิศ
ิศ
real real ดีสนุก
react
เออ
ดีเออไม่ได้อวยเกินไปอะไรขนาดนั้น
จริง ใช่ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็บอกไม่
อะไรอะไรว่าดี
เออ
ชอบ
ก็ดีอะไรว่าไม่ดีก็ติติกันไป
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
เออ ฉัน ซึ่งคลิปนี้แหละเป็นคลิปที่ทำให้เสิร์ฟ Channel ของเราเป็นไวรัลขึ้นมา
ใช่
อีกครั้ง
เอาเร็วลองดิ
ดันแล้วดันอีก
อีกครั้ง
ลองดิ5 6 7 8
ฮิไม่เนี่ยไม่ไหมไทยอะไรเมื่อกี้อะไรที่ไหมไทย
ไม่ใช่ ซึ่งก็ขอบคุณพี่ทำไทยด้วยนะคะ
ครับผม
เอ้ย up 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 up
Up up up up ถ้าให้เต้นอีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแล้วครับ
ที่ได้ฉายาจากคลิปนี้
เหมือนกันได้หมดเลย
ว่าไป ได้หมดเลยปะเจมได้ปะ
ชะไม่รู้
เอ้าพี่ได้ฉายาจากคลิปนี้ว่าเป็นพี่สาวคนกลาง
อ๋อ
หนูได้พี่หัวชมพู
ผมคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมหนูได้พี่หัวชมพู
เจมได้อะไร
เจมส์เขาเรียกพี่เจมส์เฉยๆพี่เจมส์เลย
เขาเรียกพี่เจม เขารู้จักชื่อแต่ของพวกพี่เนี่ยคือเรียกเป็น
เออ เรียกเป็น
เอกลักษณ์
เรียกเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ว่าพี่นั่งตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยกูถึงไม่ยอมผมสีอื่นเลยเนี่ย
ก็คือไม่สามารถย้อมสีอื่นได้แล้วนะกลัวจำชื่อไม่ได้ทุกคน
ถูกจำไม่ จำไม่ได้
คอมเมนต์ชื่อหน่อยเถอะ
สวัสดีค่ะชื่อจูนนะคะ
สวัสดีค่ะจะเอนะคะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เขารู้จักแล้วไม่ต้องพูดตอนนี้เท่าไหร่แล้วน้องจูน
93,000
ว้าย
น่าจะเป็นคลิปยาวก็เรียกว่าคลิปลองอ่ะ ที่ยอดวิวเยอะที่สุด
ว้าย ก็คือฝากทุกคนไปปั่นให้ถึงแสนด้วยนะคะถ้าถึงแสนล่ะ
ขอแล้วกันขอสักแสนนึง
ถ้าถึงแสนล่ะอุ้ยจะเป็นคลิปแรกที่เราถึงแสนเลยเหรอ
ถ้าถึงแสนวิวเหรอ
เราจะไง
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ต้องมี challenge หน่อยดิ
เอางี้ดีกว่าถ้าถึงแสนวิวอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์เข้ามา
มี challenge หน่อย
มันเหนียวจำได้มันเหนียว
มันจะเหนียวมืออย่างงี้
เหนียวเหนียวเหนียว
ถ้ากินปุ๊บนะปีใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเสริมเขาเรียกว่าเสริมบารมีเพิ่มความโชคดีอะไรอย่างงี้
เหรอ
ชอบตรงที่ว่าเราได้ใส่ชุดจีนได้แต่งตัวเพราะว่า
อ่า
ประสบการณ์น้อยที่เราจะได้ใส่
อ่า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 
ชุดจีนอะไรอย่างงี้แต่ว่าอยากรู้ว่าพี่มาร์คเนี่ยรู้สึกยังไง
เออ ต้องเบิกตัวเบิกตัวเมื่อกี้
เร็วพี่มาร์ค
เดินมาพอดีมา
เดินมานี่
ชอบอย่างเดียวเลยคือไปเมกาพลาซ่า
โอ๊ยแม่กลับมาซ่าคืออะไร
ไม่ได้อยู่ในคลิป
ไปดูของเล่น
ไม่ได้อยู่ในคลิปพามันไปดูอาร์ตทอย
ไม่มีเหรอ
เอามันกลับไปไหม
ไม่ชอบอย่างเดียวคือชอบออกไปเที่ยว
อ่
เออ
ถือว่าได้เที่ยวเหรอ
า
เออเพราะปกติอยู่ในออฟฟิศไง
อ่า
อันนี้ถ่ายเสิร์ฟนี่แหละเออออกตลอดเลย
อุ้ย
เฮ้ยเออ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 
เออ นี่ไงตู่จีนอีกคนหนึ่งลงมาแล้ว
เอาอย่าไปอย่าไปเลย
ขยับไป
ชอบขนมปังชอบ
ขนม
ชอบขนมปัง
ขนมปังยัดไส้
ขนมปังยัดไส้
ขนมปังยัดไส้อันนั้นคือดีที่สุดแล้ววันนั้นนะ
ที่มันเป็น
อันที่เป็นร้านดังๆที่อยู่ใน
เออไอ้กล่องเหลืองๆ
ใช่ใช่ใช่
เยาวราช
อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
กล่องเหลืองๆอะเออ
ใช่เออเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่พี่อะเคยยอมสั่งเลยนะยอมสั่งแบบค่าส่ง200กว่าบาทตอนนั้นพี่อยู่อนุสาวรีย์
โอ้โห
เออ
เพราะมันอร่อยนะอร่อยจริง
พี่ ใช่ทุกคนก็ไปหาดูย้อนคลิปได้นะคะว่าเอ้ยกินอะไรบ้างกินยังไงบ้างนะเผื่อใครที่แบบว่ายังไม่เคยไปเยาวราชนู่น
เออย้อนไปกินอะไร
อ่า
นี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไปตามได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสิร์ฟ Channel ค่ะ วันนี้จูนอยู่กันที่
จริงแล้วมันมีอะไรที่มันเยอะกว่านี้นะคะทุกคนค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บมาได้ด้วยความที่สภาพอากาศเอ่ยสภาพร่างกายเอ่ย
เดอฝนตกเอย ใช่
ใช่ใครเป็นไรอ่ะ
โน่นนี่นั่นก็เวียนหัวนิดหน่อย
<laughs>
ไม่ต้องถามน้องๆสองคนก่อนวันแรกที่เราไปถึงเราต้องเล่นกิจกรรมกันเป็นไง
สนุก
หนูเตรียมใจไว้ไปเยอะมากเพราะหนูคิดว่าหนูต้องชนะอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
เออ
คือต้องพาทีมชนะ
ใช่ต้องพาทีมชนะให้ได้เออ
ใช่แต่ว่าแต่ละทีมอ่ะ
ไม่แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวเล่นเกมผมได้ห้องช้าด้วย
เออ เออเออใช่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 
อ๋อใช่ใช่
ผมได้
ใช่
ใช่
ห้องตอนบ่าย 2:20เขาเรียกบ่าย 2:30
<laughs> เออ
อ๋อ
ก็ออกมาเลย
ไปถึงยังไม่ทำเลยเลยอ่ะ
อืม
เอาถือว่าทุกคนน้องๆทุกคนที่ไปอ่ะคือแบบแต่ละทีมมันมีความแบบช่วยกัน
ใช่ใช่อันนี้
ใช่
เออ
ที่ชอบคือน้องๆทุกคนที่ไปให้ความร่วมมือกับเรา
จอยจอย
นี่เราวัดดวงจับทีมกันเลยเนาะ
เออ
วัดดวงจับทีม
ใช่ใช่ใช่หน้า buddy ตัวจริงของเราที่ดูแลเราเป็นไง
<laughs> ไม่แล้วยิงผมอ่ะ
เออ
ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าต้องเป็นน้อง
แล้วเราทายผิดนะ
ว่าเป็นน้องปื้ม
เออ
คือมันอะมาถามหนู
ว่าเป็นน้องปื้มผมทายแล้วผมเขียนแล้วผมเขียนน้อง
ใช่
เออ
ปื้มแล้วผมก็ให้จูนดู
เออมาถาม
เออ
จูนบอกเขียนเลยเขียนเลยนี่แหละผมยังไง
แล้ว เออ
เออ
ก็มั่นใจน้องปื้มผมวิเคราะห์จากของแล้วปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้ว
เออ เออเออเออ
อืม
วิเคราะห์จากคำใบ้ไอ้กี้มันจะใบ้ผมตลอดผมรู้ของพี่ผมรู้ด้วยใครมาวางของให้พี่มันพูดอย่างนี้
เออ เออ
มันเขียนปื้มทำอย่างนี้ ผมก็เลยเชื่อมันไงเพราะมันรู้
โดนปั่นเหรอ
เขว
เพราะผมเขียนน้องนายปุ๊บ
โดนปั่นเนี่ยมันสรุป
เรียบร้อยโกหกอ่ะมันแกล้งผมอ่ะ
เออมันสรุปจูนอ่ะจูนก็ทายผิด จูนก็ทาย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์จูนมันเซอร์ไพรส์
แย่ม
แต่พี่เซอร์
มาก
าก
ไพรส์มากเพราะว่า
นั่งข้างกัน
เขาเป็น best friends มันมี feel แบบเดินมาที่โต๊ะน้องนายแล้วก็พูดบอกว่าพี่อยากกินสตรอเบอรี่
ก็เป็นน้องนาย เออ เออ แล้วอีกวันหนึ่งอ่ะก็ได้กินสตรอเบอรี่จริง
แล้วน้อง แล้วอีกวันหนึ่งก็ได้กินสตรอเบอรี่ทั้งที่หนูพูดสตรอเบอรี่เยอะมากทั้งวันนี่แล้วตอนท้ายค่ะตอนท้ายคือเลิศสุดค่ะคือพี่อ่ะ คือไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ครับเซอร์ไพรส์
เออ
ๆไม่ไม่รู้หนูชอบที่ว่าเราได้เห็นตัวตนจริงๆของกันและกันมากกว่า
เกินครับ อืม
เออ
พอเวลาเราคุยพอเราได้คุยจริงๆปุ๊บพอเราได้ถามน้องจริงๆว่าเออน้องเป็นยังไงน้อง
ใช่ใช่
เออ
คิดยังไงกับเราเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยใช่ใช่เพราะว่าโอกาสที่เราจะมานั่งคุยกันแบบต่อหน้าอย่างเงี้ยมันน้อย
มันนอกเหนือจากงานอะเนาะเออ เอ้ยว่าพี่ชอบอะไรพี่แบบยังไงอะไรเงี้ย
เออแต่ละคนมันทำงานแบบคือพอถึงออฟฟิศปุ๊บก็ต้องทำงานแหละมีงานมีงานมีงานเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
อุ้ยฉันปลื้มใจอ่ะ
แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ปวดหลังมาก
ชอบครับชอบครับแต่ว่าจับเวลาดีกว่านะคราวหน้า
เออเออเออ
เออครั้งหน้าสมมติถ้าจะคุยขอแบบว่า
มันนานเกิน
ไม่หรอกแต่ละคน
คนละหนึ่งนาทีแบบว่าจับปุ๊บแล้ว
เออ เออ
เวียนเลยให้
เออ มัน
ไม่แต่ดีแต่ดี
คนพูดรักษาเวลา
แต่
แต่มันพอมันพูดแล้วอ่ะมันหยุดไม่อยู่
มันหยุด และท้ายที่สุดนะคะผมคลิปนี้ที่จะเกิดไม่ได้เลยเราต้องขอบคุณ
ใช่
คนที่ subscribe เราทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ FC เราทุกๆคนมากๆเลยนะที่แบบว่า
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มากดไลค์มา subscribe แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราหรือว่ามา comment นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างคือแรงกำลังใจของเรามากๆเลยนะ มันจะมีเสิร์ฟไม่ได้ทุกวันนี้ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณอีกครั้งเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ อย่างว่าแหละเราผ่านมาที่1,000 sub แล้ว
อืม
สปอนเซอร์เข้าได้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
ติดต่อมาได้เลยหลังไมค์พร้อมตอบแบบว่า
ครับผม
อืม
24 ชั่วโมงเลย
เราก็ยังหวังว่าเราจะได้
ขอบคุณนะครับ
sub ขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้คนติดตามไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ขึ้นได้นะ
อะไร
<laughs> ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
เออคนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะได้ที่
ใช่แต่เราจะไม่ลาไปแบบปกติวันนี้
ว้ายจริงปะเนี่
เออวันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดหน่อย
ย เอ้
พี่เจมส์ขอเบิกอุปกรณ์ค่ะ
ยจริงปะ เราต้องปิดตาปะ
มันเปิดยังไงอ่ะ
ยังใช่
อ้าว
กูต้องลืมตาแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
อ่ะ
กูต้องลืมตาปะ
เฉลิมฉลอง
ปิดแบรนด์ก่อน เปิดยังไงก่อน
เปิดไม่เป็นนะครับ
ทุกคนคะ ใครมีวิธีการเปิดขวดแชมเปญนะคะสามารถ
นี่ไง เนี่ย นี่ไงได้ 1,000 sub
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเสิร์ฟของพวกเราด้วยนะครับ